คราวนี้เนี่ยก็อาจจะมีประชาชนสงสัย ผมเองสงสัยนะครับว่าแล้วสตงเนี่ยเรามีอำนาจไหมครับในการที่สมมุติว่าจะมีโครงการจัดจ้าง
ครับ
สักสิ่งหนึ่งจัดจ้างอาคารสถานที่
ครับ
หรือว่าอะไรแบบนี้เพื่อที่จะบอกว่าจะเกิดประโยชน์สูงสุดในพื้นที่นั้นสตงเนี่ยสามารถเข้าไปตรวจสอบก่อนที่เขาจะมีการจัดจ้างจริงๆไหมครับว่ามันมีความเหมาะสมไหม
คือใน การทำหน้าที่ในการตรวจสอบเนี่ยฮะในกฎหมายนะฮะหลายหลายส่วนก็จะเขียนไว้ว่าอย่างการตรวจว่ามันคุ้มค่าไหมความสัมฤทธิ์ผลไหมเนี่ยให้ไปตรวจสอบหลังจากที่เขาทำโครงการเสร็จแล้ว
ครับ คือใช้เงินแล้ว
เพื่อจะได้วัดผลได้แต่ในการตรวจว่าเป็นไปตามกฎหมายต่างๆไหมเราเข้าไปตรวจสอบก่อนได้นะฮะในระหว่างการทำงานหรือถ้ามันเกิดในกฎหมายก็เขียนนะว่าถ้าผู้ว่าการเห็นว่าอาจจะเกิดความเสียหาย
ครับ ครับ
ก็ให้อำนาจที่จะเข้าไปตรวจสอบได้แต่ ก็ต้องไปดูเป็นเรื่องๆไปว่ามันมีความชัดเจนในเรื่องความเสียหายยังไงบ้างนะครับนะ
ครับ คราวนี้เนี่ย
นี่ก็สามารถเข้าไปดูได้หรือว่าในส่วนของในกฎหมายฉบับนี้เนี่ยนะมาตรา 57 ได้เขียนว่าถ้าหน่วยงานต่างๆถ้าไม่มีเจตนาในการทุจริตนะครับสงสัยว่าไอ้นี่มันจะทำแล้วให้เกิดประโยชน์ยังไงทำให้ถูกต้องตามกฎหมายยังไงใช้นี้ถามสตงและให้สตงตอบโดยเร็วและตอบแบบมีคำตอบเพื่อ
ครับ
ให้คนที่ทำงานตั้งใจทำงานสุจริตเนี่ยทำงานอย่าง
อย่างปลอดภัยล่ะ
สบายใจจะปลอดภัยแต่ถ้าคนทุจริตอันนี้ก็เต็มที่เลยครับนะเราก็จะรวบรวมหลักฐานแล้วส่งปปชนะ
นะครับสบาย ยังไงเรามีความเชี่ยวชาญในการตรวจสอบนะครับเจออยู่แล้วนะครับถ้าเกิดว่ามีการทุจริตถ้าเกิดว่าตรวจนะครับเจอกันอยู่แล้ว
ใช่ครับใช่ เจอครับถ้าตรวจ